ต่อไปสำหรับข้อ 2 เขาบอกว่า ถ้าการหารทางด้านขวามือเป็นแบบนี้ เป็นการหารลงตัว หารลงตัวก็แปลว่าไม่มีเศษ และได้ผลลัพธ์เป็นจำนวน2หลัก จงหาว่าจำนวนในช่องว่างแทนเลขโดดใด เพราะฉะนั้น ลองมาหาค่ะว่าวิธีคิดได้หลายวิธี ตั้งเลข7ไว้ ในกล่องเป็นอะไรได้บ้าง เขาอยากรู้ว่าในกล่องคืออะไร ซึ่งเป็นการหารลงตัว แล้วผลลัพธ์ต้องเป็น2หลักด้วย7เอาลงเลข1 7อะไรเป็น18 7 1 7 7 2 14 7เอาใหม่18หาร7ไม่ลงตัวเราไม่เอา เปลี่ยนจ้า ต่อไปเป็นเลข2ก็เป็น28หาร7ตอบอะไรเอ่ย ตอบ4ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องการคำตอบผลลัพธ์เป็น2หลัก อันนี้เอาไม่เอา ลบออก ทีนี้มาตั้งซิ7อะไรเป็น38มีไหม ท่องไม่7กันเลย7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6เท่าไหร่จ๊ะท่องเลย7 5 35 7 5 35 7 6 42ลองใส่ไปเรื่อยๆดูสิ38หาร7ลงตัวไหม ไม่ลงตัวไม่เอา48หาร7ได้ไหม ก็ไม่ลงตัว58หาร7ไล่ไปลูก58หาร7ก็ไม่ลงตัว58ก็ไม่ได้ละ ทดทางไหนดีเอาทางนี้แล้วกัน68หาร7ล่ะ ก็ไม่ลงตัว78หาร7ล่ะ ไม่ลงตัว ท่องไม่7ไปลูก88หาร7 88หาร7ไม่ลงตัว ต้องไปทบทวนเรื่องการหารเนาะค่อยๆไป 98หาร7อันนี้เหมือนจะมีลุ้นมาทำด้วยกันสิ7เท่าไหร่นะเป็น9 7 1เป็น7ลบก่อน7 4เป็น28ได้ละ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบ ได้แล้วค่ะ หาการหารด้านขวามือตรงนี้ ที่เป็นการหารลงตัวและได้ผลลัพธ์เป็นจำนวน2หลักเพราะฉะนั้น ในช่องว่างจะตอบคำตอบก็คือ เลข9ค่ะ สู้ๆนะ